เท้า เท้า จะเฮ็ดหยัง
โอ้ยเฮ็ดหยังน่ะยืนเล่นไปซะแล้วเด้อ
เมียนเฮียนเนี่ยเป็นหยัง เมียนเฮียนเมียน
คือบ่เฮ็ดเจ้าของคือบ่เฮ็ดมาใส่ข่อยเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
โอ้ยข้อยก็บ่ได้มีหน้าที่เท่าเดียว หน้าที่ข้อยน่ะบ่อึดบ่อยากเจ้าน่ะบ่เฮ็ดหยังซอยข้อยเลยเจ้ายืนอยู่ซื่อๆเนี่ยข้อยยืนซ้อมแต่โดนแล้ว จนข้อยต้องได้ย่างมาบอกเนี่ย เฮ็ดเวียกซอยข้อยแหน่เมียนเฮียนให้ข้อยแหน่
โอ้ เป็นบ้านะเจ้านี่เนาะ
ข้อยจ้างสองร้อยไปหกหลายให้เบิ่งแหน่แหนมไปด้วยบ่มีหม่องแปลนหูแปลนตาจักหน่อย จ้างสองร้อย
เจ้าเห็นข่อยหน้าเงินปานนั้นติเดี๋ยวนี้
โอ้ย เจ้าบ่หนาเงินไผสิหนาเงินเนาะ
โอ้ยอย่าบอกกับข่อยเงินสองร้อยนึง
โอ้ยสองร้อยมันก็โพดโพบกโมบักแตงแล้วเด้มันบ่แม่นน้อยๆเด้ข้อยให้เจ้าเมียนเฮียนโดยที่ผลประโยชน์ก็ได้นำกันเนี่ยข้อยยังมาจ้างเจ้าอีกเนี่ย
บ่เอาบ่เอา
ห้าร้อย
ห้าร้อยก็บ่สนดอกของบ่คือ
เอา
โอ้ดอกไม้งามแต่ว่าอีหยัง
ห้าร้อย
ก็ยังบ่เอาเจ้าจะเฮ็ดเจ้าเฮ็ดเองข่อยบ่เอา ผมเป็นคนหาเงิน
เท่าเงินตั้งห้าร้อยพุ่นนี้เท่า
ห้าร้อยก็สร้างห้าร้อยสำหรับข่อยไม่มีประโยชน์
เอ้ยบ่มีประโยชน์สติ เจ้าไปเฮ็ดงานอยู่จังมื้อเจ้าจังสิได้เงินห้าร้อยสำหรับเจ้านั่นน่ะ เฮ้ย ข้อยจ้าง
ข่อยบ่เอาข่อยบ่เอาอยากเฮ็ดเฮ็ดเองเลยข่อยบ่เฮ็ด
โอ้
จะมาใส่
ยมึงเงินหลายแท้เนาะ เว้าอีกแค่หนึ่งห้าร้อย
บ่เอา
ค่าสั่นเจ็ดร้อย
จะมาคุยกับข่อย เงินสำหรับข่อยแล้วเงิน บ่มีประโยชน์
อ่ะ
อีหยัง
สุดท้ายแล้ว
ไม่กวดอยู่ไสเฒ่า คือบ่บอกแต่ที่แรก นั่งอยู่ซื่อเฒ่าเดี๋ยวข่อยเฮ็ดเอง เดี๋ยวข่อยสิเฮ็ดเองเบิดทุกอย่างเลยนั่งอยู่ซื่อไม่ถูเฮียนอยู่ในบ้านแม่นบ่ไม่ถูเฮียนอยู่ในบ้านแม่นบ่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  <laughs> เดี๋ยวข่อยไปเอาเอง
เดี๋ยว
อีหยัง
กวนให้มันหล่อนให้มันเปลี่ยนให้มันแปลนให้มันเนี่ยน้ำมันเนี่ยเอาให้เบิดทุกซอกทุกมุมเลยเด้
เอ อสิเฮ็ดทุกอย่างนั่นแหละเออบ่ต้องห่วงดอก <laughs> ตราบใดมีอันนี้นะข่อยนี่เฮ็ดได้เบิดทุกอย่าง
อ่ะฝากกินให้ถามจะค้ำเนี่ยมันเนี่ย ล่าสุดข่อยเสนอค่าจ้างให้เจ้าหลายปานใด
เจ็ดร้อย
เออ เจ้าเป็นหยังคือบ่
หืม
เจ้าเป็นหยังคือบ่
เอามาหยัง
เอาเงินตั้งเจ็ดร้อยพุ่นแหม
เจ็ดร้อยหรือพันหรือเท่าใดก็สร้างเมื่อมาอยู่น้ำมือข่อย เจ้าก็เอาไปคือเก่าแล้วคิดว่ามันมีประโยชน์บ่ล่ะ อันนี้ข่อยยังได้กิน มันไม่มีประโยชน์สำหรับฉัน เข้าใจไป ไหนไม่กวดอยู่ไสเท่า
รู้ทันกูหามือ
ไม่กวดอยู่ในเฮียนติ <laughs> เดี๋ยวข่อยไปเฮ็ดให้นั่งเลยเท่านั่งตามสบาย
โอ้ย